สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Live for Sound ก็จะพาทุกท่านมาดูหลวงพระบาง Music Festival ซึ่งเป็นครั้งแรกของหลวงพระบางที่ประเทศลาวนะครับ ที่จัด Music Festival System ทั้งหมดนะครับ ในงานก็ทำโดยบริษัท ten Year After Audio ลาวนะครับ ten Year After Audio Production แล้วก็ระบบเสียงทั้งหมดภายในงานก็จะเป็นลำโพงไทยครับ เป็น Soundwork ทั้งระบบ คราวนี้เรามาดู system กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งงานนี้ก็ทีมงาน Soundwork ก็มาทำการ alignment ให้นะครับ ก็บินมาจากประเทศไทย ผมก็มาดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นลำโพงไทยที่แบบมางานใหญ่ๆที่ลาวเนี่ย เราก็อยากพาทุกคนมาดูว่าระบบ system เนี่ยเขาใช้ยังไงนะครับ เรามาดูซับวูเฟอร์กันก่อน เป็นตัว Alpha Series นะครับ เอส สองหนึ่งแปด ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบ เราจะจะวางข้างละ สิบสอง นะครับ ก็เห็นวางด้านหลังอย่างนี้ วางเป็นตัวผมไม่แน่ใจว่าเขาทำเป็น Guardian Inline หรือ End-Fire เดี๋ยวไปถาม System Engineer ว่าเขาทำยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ดูแล้วปกติ Soundwork ก็จะทำเป็น Guardian Inline ก็คือมี sub ด้านหน้า แล้วก็เอาด้านหลังเนี่ยมาตัด cross เขาเรียกไม่ใช่ตัด crossover มาตัดความถี่เพื่อให้ความถี่ต่ำไม่ออกไปที่เวทีนะครับแต่ถ้าเป็น End-Fire เนี่ยก็จะได้ข้อดีคือมันรวมกันเพิ่มอีกหกเดซิเบลแล้วก็เสียงจะไปได้ไกลขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ข้อดีคือด้านหลังก็จะเงียบ แต่เสียงก็จะไม่ได้บวกเพิ่มอีกหกเดซิเบล แต่ตัวซับวูฟเฟอร์ของ Soundwork ก็กำลังเขามหาศาลอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปถามทาง System Engineer ว่าทำไมไม่วางเป็น sub array เขาบอกว่าลำโพงพอลอง arc แล้วมันไม่พอนะครับ เพราะว่า หลวงพระบาง Music Festival เนี่ยจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติของหลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็คือเป็นสนามกีฬาเป็น stadium ที่เป็นมาตรฐาน อ่าคราวนี้ main system ก็จะเป็นตัว Alpha Series นะครับก็คือ Alpha เอ วัน นี่เราดูไปนี่ข้างบนนะครับ main system ก็จะเป็น Alpha เอ วัน ยี่สิบสี่ ใบนะครับตัวนี้เป็นลำโพงสามทางแบบ passive นะครับ แล้วก็ ตัว front fill ก็จะเป็น Alpha Series เอ วัน เหมือนกันนี่วางข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ พอเป็นสนามกีฬาปุ๊บมันกว้างก็มี outside นะครับ outside ก็เป็นลำโพงชนิดเดียวกันทั้งหมดซึ่งเป็นสามทางที่เป็น mini size compact แล้วให้ความดังที่สูงมาก นะครับนี่ outside สี่ใบนะครับครอบคลุม พื้นที่ด้านข้างตรงโน้นทั้งหมดเลย อ่าแล้วดูครับสนามกีฬายิงไปถึงตรงนู้นจอ แอล อี ดี ซึ่งไม่ต้องมี delay ก็เสียงยังคมชัดเอาอยู่นะครับอ่าอันนี้คือประสิทธิภาพของลำโพงไทยแล้วก็ เซตเนี้ยก็ไปแสดงศักยภาพมาแล้วที่วังเวียง Music Festival ก็คือเป็นลานใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะ คนน่าจะเป็นหมื่นไม่มี delay ครับเอาอยู่แต่จริงมันควรมี delay แหละเพราะว่า high มันจะ drop นิดนึง แต่ทางลาวเขามี system อยู่แค่นี้เขาก็กังวลว่ามันจะดังครอบคลุมพอไหมสุดท้ายก็สบายๆนะครับตัวมอนิเตอร์บนเวทีเป็น เจ บี แอล นะครับ เอส ที เอ็กซ์ ข้างบนเป็นของนอก side fill เป็น Sound Vision นี่ mini line array นะครับดังกระหึ่ม อันนี้ line array main หลักข้างละสิบสี่ใบ เมื่อกี้ลองฟังแล้วก็ดังดังเหมือนกัน headroom ยังเหลือๆนะครับ สำหรับใครที่ สนใจลำโพง Soundwork สามารถถ้าในประเทศไทยติดต่อมาได้ที่ Live for Sound นะครับส่วนที่ลาวก็จะมีตัวแทนจำหน่าย ของ Soundwork ก็คือบริษัท ที ที ไอ ที นะครับอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ ใครสำหรับประเทศลาวใครสนใจไปฟังลำโพง demo ก็ไปฟังได้ที่โชว์รูมของ ที ที ไอ ที นะครับ ผมจำไม่ได้เขามีสาขาอยู่อยู่ที่ โพสีนวลอ่าโพสีนวล อ่าเป็น บริษัทที่เป็น distributor ของลำโพง Electro Voice นะครับเขาก็เป็น distributor แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของลำโพง Soundwork ในประเทศลาวเหมือนกันถ้าใครสนใจก็ ไปติดต่อได้นะครับสำหรับฝั่งลาวแต่ฝั่งไทยก็ติดต่อได้ที่ Live for Sound นะครับเราก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Soundwork เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปคุยกับ System Engineer ว่าเขามีแนวคิดยังไงในการออกแบบ เรียกว่าหลวงพระบาง Music Festival ตอนนี้เราอยู่กับ System Engineer ของ Soundwork นะครับ เจเจ
สวัสดีครับ
อ่ะอธิบายหน่อย
ทำเป็น เอ็น ไฟ ครับงานนี้ใช้เป็น เอ็น ไฟ แอล อาร์
ทำไมทำไมถึงเป็นทำไมถึงเป็น เอ็น ไฟ อ่ะ
เอ่อต้องการมุมกระจายที่กว้าง ก็เลยลดขนาดตู้ให้เล็กลง
อืม
ก็เลยจะต้องทำเป็น เอ็น ไฟ
เออเพราะว่า
ถ้าเป็น แอล อาร์ ปกติก็มุมกระจายจะไม่กว้างเท่าไหร่
อ่าก็เลยแล้วก็มันดังดังไกลด้วยถูกไหม
ใช่ครับดังไกลด้วย
เออดังไกลด้วยแล้วก็การออกแบบระบบยังไงเลย
พี เอ เราแขวนอยู่ สิบสี่ ใบ สิบสี่ ใบเป็น Main พี เอ ครับ แล้วก็มี Outfield ซ้ายขวาอยู่ข้างละ สี่ ใบ เพื่อเก็บมุมกระจายด้านข้าง เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างครับ มี
แล้วทำงานยากไหมไซส์นี้
ไม่ยากครับ ทำงานง่าย เพราะว่าระบบทุกอย่างมันสมบูรณ์อยู่แล้ว
เคยเคยมีปัญหาไหม Soundwork แบบไซส์ใหญ่ๆ
เคยมีปัญหาแต่กับคุยงานไม่จบเฉยๆครับ
ไม่ได้มีปัญหาที่ system
ไม่ได้มีปัญหาที่ system เพราะว่าบางบางงานพื้นที่มันกว้างเกิน แล้วก็เอ่ออย่างเป็นงานสนามบอลอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาตั้ง stage แนวกว้าง ไม่ใช่แนวลึกทำให้ด้านข้างครับ มีปัญหา
เอาง่ายๆลำโพงไม่พอว่างั้น
ใช่แล้วผมไม่พอก็เลยจะต้องเติม
แต่ความดังนี่เหลือๆ
ใช่ความดังเหลือ
ส่วนใหญ่ก็คือมีปัญหาคือ
มุมกระจายไม่พอ
มุมกระจายไม่พอเพราะว่าลำโพงไม่พอ
ใช่ ใช่
อ่าฮะอ่าเดี๋ยวพาไปดู system ของเทนเยียหน่อยข้างหลัง
ไปครับ
อธิบาย system หน่อยครับ
ระบบเหรอ ตอนนี้ crossover ตัว processor เราใช้อยู่ สอง ตัว แต่แยกเป็นตัว main พี เอ หนึ่งตัว แล้วก็ outfield กับ front field หนึ่งตัว แล้วก็ power amp ใช้อยู่เป็น Soundwork ตัว เอส เอ สี่จุดสามห้า ใช่
ทั้งหมดกี่ตัว Soundwork กี่ตัว
ทั้งหมดเลย สิบ ตัว สองข้าง ตัว power amp ตัวเนี้ยครับ มันถูกออกแบบมาให้ใช้กับ Alpha เพราะว่าสามารถทนโหลดต่ำได้ ทนได้โทนได้ character ความเป็น Alpha
Headroom
headroom สูง เพราะว่ากำลังวัตต์สูงมากๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแคดดี้นะครับ หรือว่าเกษดาครับอ่าเป็นผู้บริหารของ ten Years Production ที่ฝั่งสปปลาวครับ พวกเราก็ทำเป็น Rentals กับทั้งระบบไฟแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี และโครงสร้างครับ
อืมอ่ะทำไมถึงเลือกใช้ System Soundwork
เอิ่มตอนแรกก็มีรุ่นพี่ที่แนะนำนะว่าเอ้ยลองฟังเครื่องเสียงที่เป็น สาม way ดูไหมอ่าพอดีผมก็มีงานที่ฝั่งใต้ของสปปลาวเนาะก็เป็นระบบใหญ่ ก็เลยตัดสินใจอยู่ ก็เลยอาลองเช่า Soundwork มาดูอ่าก็ หลังจากที่ได้ฟังวันนั้นก็คือเขามาวางระบบที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับคอนเสิร์ตระดับ ห้าพัน คน ก็ happy มากนะ ดูจากขนาด แล้วก็สัดส่วนของตู้กลางอ่ะดูอาจจะเล็กๆ แต่เวลาห้อยฝั่งละ สิบหก อย่างเงี้ยอ่าถือว่าในเรื่องของ power เรื่องของ punch ของ sub bass เขา แล้วก็ตัวของความ clearance ในเรื่องของตัวย่านกลาง แบบมีความใสที่ผมก็ชอบแบบฟังลำโพงนอกอยู่แล้วเนาะอ่าในในบ้านก็มีลำโพงตัวพรีเมียมฟังตัวนี้เหมือนได้ฟังแบรนด์ต่างประเทศเลยครับ ก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลย โทรคุยกับทีม Soundwork เลยว่าจะลงทุนกับ System ของ Soundwork ครับ
แล้วตั้งแต่ได้ system นี้มาเป็นไงบ้างครับ
ก็ feedback ดีมากครับ ลูกค้าก็ happy มาก ๆ ครับ ก็หลายคนก็บอกว่าด้วยเสียงเดียวกันก็คือ over expect กับผลลัพธ์นี่เหมือนกับฟังลำโพงของแบรนด์นอก ไม่เหมือนฟังลำโพงที่แบบเป็นแบรนด์ไทยอะไรพวกนี้ครับ ก็ over expect มาก แล้วลูกค้าก็ request Soundwork ค่อนข้างบ่อยเลยครับช่วงนี้ครับ
อืมแล้วเจอสเกลใหญ่ๆ ตั้งแต่วังเวียงจนถึงหลวงพระบางนี่เป็นไงบ้าง
สำหรับงานใหญ่ๆนี่ถือว่าสเกลแบบยืนระยะแบบ เจ็ดสิบถึงร้อยนี่ถือว่าเอาอยู่เลยครับ แต่ที่ลาวก็เรายังลงทุนอยู่ในจำนวนที่ limited อยู่ ก็ดูอีกว่าในปีนี้ก็จะอาจจะเพิ่มจำนวนเพื่อให้ cover coverage ในเรื่องของ sound นี่สามารถคุมคนได้เยอะขึ้นครับ เพราะว่าตัววังเวียงนี่ก็ระดับหมื่นคน up แล้วครับ ต้องมี delay เพิ่มแล้ว
อ่ะคราวนี้เอ่ออยากฝากอะไรที่คนที่แบบกำลังตัดสินใจ
อืม ครับ
เอ่อเรื่องของ service เรื่องอะไรตรงนี้
อ่าผมว่า Soundwork เป็นลำโพงที่ดีมากนะครับ ถ้าจะตัดสินใจซื้อจริงๆ ผมว่าเราเป็นคนทำเครื่องหรือว่าเป็นคนให้เช่าเนาะน่าจะต้องได้ฟังด้วย experience ของตัวเอง ฟังจากหูของตัวเอง แล้วก็สำคัญก็คือเวลามีเครื่องพวกนี้ ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ service เนาะทีมของเขาก็มีเป็นคนที่รู้เรื่องเหมือนเหมือนกับเป็น engineer มาก่อนเนาะเริ่มจาก root เริ่มจาก basic เริ่มจากแบบว่าจนก้าวมาเป็น professional อ่า audio ก็คือทำให้เขารู้เรื่องจริงด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แบบมาตีตู้แล้วก็มาขายอย่างเงี้ยผมฟังเขาอธิบาย ฟังเขาทำเรื่องของ System แล้วมันวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย ผมเชื่อว่าทีมนี้เป็นทีมที่น่าจับตามอง แล้วก็ผมก็ถือว่าเป็น partner ที่ดีกับเขาเวลามีอะไรก็ปรึกษา แล้วก็สามารถให้เขาบินมาช่วย training เหมือนได้โน้ตฮาวมาด้วยในการซื้อ System ของ Soundwork ครับผมครับ
โอเคสำหรับใครที่สนใจลำโพง Soundwork นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่ Live for Sound ได้เลยนะครับ ทุกช่องทางถ้าเป็นในประเทศลาวก็ติดต่อได้ที่ ที ที ไอ ที นะครับ ที ที ไอ ที Solution อยู่ที่เวียงจันทร์อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ